แล้วก็พูดถึงวิทยาศาสตร์งานใหญ่ของอวครับ งานอว.แฟร์ พิเศษสุดฮะ จะมีโดรนแปลอักษรเฉลิมพระเกียรตินะ โดรนกว่า500ลำจะนำมาแสดงให้ได้รับชมกันด้วย
อืม
ที่ลานกลางน้ำศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ค่ะ
วันที่22กับ23 2วันนะครับ
2 วันที่จะโชว์โดรนค่ะ
โอ้โห
แต่ว่างานมี 22 ถึง 28 กรกฎาคมนะคะ
นี่โดย สำนักงานการวิจัยแห่งชาติแล้วก็อวฮะ
ค่ะ
สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับจัดพิเศษสำหรับงานนี้โดยตรงฮะ
อืม ค่ะ
2วัน22กับ23สำหรับโดรนนะฮะ
ค่ะ
แต่สำหรับงานอว.แฟร์ ตั้งแต่วันที่22จนถึง
28 กรกฎาคม
นี่ มีหลายบูธนะที่หลายท่านเนี่ยเชื่อว่าจะอุ้มลูกจูงหลานไปดูยกตัวอย่าง
ค่ะ
นี่ มี immersive ฮะ
อา
สร้างแรงบันดาลใจด้วยวิทยาศาสตร์ นี่เกี่ยวกับเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะ แล้วก็มี robot เห็นไหมจะมี robot มาโชว์เพียบเลยในงานนี้
เออนี่น่าสนุก อันนี้น่าสนุกค่ะ
เผื่อใครในอนาคตเราอาจจะต้องใช้ robot เนี่ยเป็นแม่บ้านนะ
อืม ค่ะ
นอกจาก robot แล้วก็มีอีกนี่
เครื่องปริ้น3มิติ
3D
ค่ะ
คือทุกวันนี้ง่ายมากนะพิมพ์ป๊บป๊บป๊บแป๊บเดียวขึ้นรูปนะนี่คือตัวอย่างบางส่วนนะในงานอว.แฟร์
อืม
22 ถึง 28 กรกฎาคม เป็นการเติมเต็มนวัตกรรมนะวิทยาศาสตร์นะที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้และเป็นอนาคตทางเศรษฐกิจด้วย
ค่ะ
มาได้ทุกวัยฮะ 22 ถึง 28 กรกฎาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ค่ะ ชมฟรีตลอดงานค่ะ น่าสนใจมากนะคะวางแผน
ครับ
plan คิวให้ดีค่ะ